มาถ่ายองุ่นขอถ่ายองุ่นอยู่บ้านพี่คนไทย สะออนสะออนมีสีเขียวกับสีม่วง เนี่ยอยู่ทางนอกนี่เป็นแต่อยู่คืออย่างนั้นบ่ มาปลูกมันมาหลายปีแล้ว ปีกายนี่ก็มาถ่ายลงเฟซขอถ่ายลงเฟซ มันมีสีอันเขียวกับสีม่วง นั่งพร้อม ชิมก่อน
ไม่เคยเห็นดอกไม้ไม่หลาย บ้านแค่นี้ก็ได้เองนี่มันเป็น
สะออนสะออน
มะเขือพ่อแค่ลูกเดียวได้ตั้งเยอะเลยน้ำหวาน
พ่อเอาเหรอป้า
โอ้ยป้าซื้อมาจากบูติกแล้วป้าก็ผ่าซีกแล้วก็เอาดินกบวางข้างหน้าต่างแล้วมันก็งอก
ถ่ายวนไปวนมา
พอมันงอกแล้วป้าก็แยก
เออ
เพราะว่ามันเริ่มแตกออกมา
อ๋ออันนี้นะปีนี้เหรอ
ปีนี้
มองนี่เพิ่นว่าพี่ว่าบ่ค่อยเป็นหมากองุ่นเพราะว่าแดดมันบ่ฮอดแม่นบ่
ปีที่แล้ว มันออกมาแค่กิ่งมันป้าก็เลี้ยงไง
เออเออ
แดดมันบ่ถึงมันเลยบ่ค่อยงาม
เพราะว่าเพิ่งทำ
เออเห็นอยู่ที่สวนใหม่เนาะที่ออก
ทางนี้ แดดมันฮอด
เห็นไหมพอมันออกมา
เออ เออสีว่า
งามคือหยังนี่
โอ้ยตายแล้ว นี่ละ summer หน้านี่ละ เก็บเงิน
เก็บ
แต่ว่าได้เหมือนกันใช่ไหมป้าถ้าเราซื้อแบบบ้านสำเร็จนะหรือว่าเราต้องทำเอง
บ้านสำเร็จก็ได้แต่มันจะแคบ
มันไม่ใหญ่
มันไม่ใหญ่ เขาจะไปได้เยอะนะหมานถ้าต่อไปเนี่ยก็จะไปนี่เต็มเลยเป็นอะไรที่แบบ แค่สองต้นเนี่ยเนาะหมาน
ว่านะถ้าทำเอากระถางต้นเอกระถางผักบกเลยตรงนั้นแล้วก็ทำเป็นบ้านไว้แล้วก็น่าจะเนาะแล้วค่อยต่อกระถางผักไปข้างๆอีก
ได้ แล้วปีนี้ป้าแต่งได้เพราะทุกปีมันจะแตก
เอออ๋อเออเออ
มันดกมากเลยนะ ป้าจะแต่งตอนเขาพอเริ่มมาขนาดนี้ก็จะตัดออกเอากรรไกรตัดลูก
ตัดเม็ดอะไรเหรอป้า
บักเลนบักเลน
เอาหลังคามาผิดมันเป็นสีไม่ร้องแล้วฝั่งนู้นแดดมาไม่ได้
ต้นมะเขือเทศนะ ดกงามขนาด ย่อยย้ำยางอยู่
ถ้าแดดมาถึง ทุกปีปีที่แล้วก็ดู
อันนี้มะเขือเทศเชอรี่บ่ว่าหรือจังใด โอเค อยากได้นอนเล่นกับเว้นนอนหนาฮ้อนเอาหมัวพวกมากินแต่มาหุ้งคัก เห็นว่านี่หมองนั่งเล่นพร้อมน้องนายคัก นี่ก็ปลูกมันฝรั่ง
แต่ก่อนนะมันเป็นมีใหม่น้ำหวานเนี่ยพวงองุ่นขึ้นมาเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
มันม่วง
มันพูดสีมากเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นกิ่งขึ้นมาสิ
นี่สตรอเบอรี่เป็นหมากแล้วอันนี้หมากขาวๆมันได้สุกสุกกระไรแล้วเลยนี่อันนี้คุ้มไม่นกมากินเห็นบ่ปลาหนักยังนกมากินอยู่คน วิวงามนะ
เธอทำให้ฉันหน่อยวันหนึ่งมันต้องมีองุ่นห้อยเต็มแล้วก็นั่งกินกาแฟดู
ไม่น่าเชื่อว่าได้จริงๆนะพี่ตี
มันได้จริงๆมันอยู่ที่ความพยายามของเรา
เดี๋ยวจะลองพูดกับตาเวน ปะกันก่อนที่องุ่นจะโตวันน้ำหวานปลูกได้ครึ่งปี
เราถ้าปากกันเราต้อง
ไม่ได้ปลูกได้
แต่หนูแหละอีกสัก10 ปีก็ได้แล้ว แฟนหนูทำเดือนเว้นเดือนไงมันก็ไปอยู่ได้
ไปอยู่ได้
ใช่อย่างแฟนน้ำหวานนะได้
แฟนน้ำหวานมันทำงาน ไอ้นั่น แต่ว่า แต่ที่นี่เขาไม่รู้ว่ามันปลูกได้ไง
อืม
เอารูปให้
มันม่วง
ปกติหัวเราแขนนี่
มันม่วงเหรอ
นะหยิกดูเมื่อกี้มันม่วง
เขาไม่
นึกว่ามันฝรั่ง
ได้รดน้ำมัน